สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่นะครับ Power Buy สาขา Outlet กันอีกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะวันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำสินค้านะครับ จัดรายการอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โห วันนี้แดดร้อนมากเลยฮะ จะร้อนไปไหนครับเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวตามมาต่อเลยครับ ว่าผมจะพาไปดูสินค้าอะไรบ้างของวันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเข้าไปดูนะครับ ด้านในนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรกันบ้างนะครับ ที่จัดรายการอยู่นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องๆให้บริการนะครับกับลูกค้า ตอนนี้ผมก็พานะครับ ทุกท่านมาอยู่ในโซนของแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นเครื่องซักผ้านะครับนะมีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ ก็มี Samsung นะครับ Hitachi แอล จี Toshiba นะครับ มากมายเลยนะครับ รวมถึงของแบรนด์ BEKO ตรงนี้นะครับอ่าเป็นสินค้าที่ต้องบอกว่าจัดรายการอยู่ด้านใน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Power Buy Guru รู้จริงเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที นะครับ วันนี้ผมนายภูวรัตน์ ณรงค์อินทร์นะครับ รับหน้าที่รีวิวสินค้านะครับ ตามที่เรียนแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ หนึ่ง รุ่น หนึ่ง รายการจากแบรนด์ชั้นนำจาก BEKO ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์จาก BEKO ทั้งหมดเลยนะครับ มีสินค้าหนึ่งรุ่นทางขวามือของผมนี้นะครับ เป็นตู้เย็นขนาด สิบสอง คิว ที่จะแนะนำให้กับทุกๆท่านรับทราบนะครับ มาดูจากภายนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับเรื่องของโมเดลนะครับ ดูแล้วทันสมัยนะครับ สวยงามกันเลยนะครับ วัสดุอย่างดีนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับความทนทานเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห แข็งแรงมากครับนะฮะ ตรงนี้ แน่นมาก สินค้ารุ่นนี้นะครับ มีรับประกันในส่วนของคอมเพรสเซอร์นะครับ จากบริษัทนะครับก็ถึง สิบสอง ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็มีบริการ on-site service นะครับ ก็คือบริการนะครับเช็คตรวจสภาพที่บ้านนะครับ เมื่อเกิดปัญหาเงื่อนไขคือ สอง ปีด้วยกันทางบริษัทเขามีการรับประกันให้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เหมาะมากกับพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ บ้านไหนที่ต้องการตู้เย็นขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปขนาดประมาณนี้นะฮะ สิบสอง คิว ตัวนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับ มาด้วยขนาดปริมาตรความจุนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ มีระบบทำความเย็น Pro Smart Inverter นะครับ ระบบกระจายความเย็น Neo Frost Triple นะครับ แล้วก็ระบบละลายน้ำแข็ง automatic ด้วย และก็ที่สำคัญมีระบบกำจัดกลิ่นให้ด้วยนะครับ เป็น Active Odor Filter นะครับ สินค้ารุ่นนี้นะครับ มีจัดจำหน่ายอยู่ที่ Power Buy ทุกสาขาเลยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ หรือนะครับอยากได้สินค้ารุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ Power Buy Outlet นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อนะครับในเรื่องของคุณสมบัติด้านในนะครับ มีอะไรเป็นจุดเด่นกันบ้าง ครับ หลังจากที่เรารู้สเปคคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของเทคโนโลยีด้านบนกันบ้างนะครับ เขามีจุดเด่นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับ ช่องด้านบนเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะให้ดูภายในกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านในจะเป็นระบบ Neo Frost นะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขานะครับหนึ่งจุด แล้วก็จะมีในส่วนของชั้นนะครับ ที่สำหรับแช่เนื้อนะครับ หรือพวกอาหารสดหรืออาหารแช่แข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโซนจัดเก็บให้อย่างดีเลยนะครับ เปิดแล้วก็สามารถปิดได้นะครับ มีฝาปิดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขานะครับก็คือ มาด้วยเทคโนโลยีทำความเย็นนะครับ แยกส่วนอิสระนะครับ ในเรื่องของช่องแช่เย็น และก็ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ ด้วยการใช้ชุดคอยนะครับทำความเย็นถึง สอง ชุดด้วยกันนะครับ และก็มีพัดลมถึง สอง ตัวนะครับ หนึ่ง ตัวด้านบนนะครับ แล้วก็อีก หนึ่ง ตัวในส่วนของด้านล่างนั่นเองนะครับ นี่จะเห็นให้ดูนะครับ ภาพรวมนะฮะ น่าใช้มากเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดูนะครับ คุณสมบัติด้านบนไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านล่างกันนะครับ ขออนุญาตเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดออกมาที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ ในส่วนของตัวนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีพัดลมแยกข้างข้างบนข้างล่างนะครับสองตัวด้วยกัน ระบบ Ion Guard นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อของไวรัสนะครับ ที่มาปะปนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรวจจับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้ไม่มีกลิ่นปะปนกันด้วยนะครับ รวมถึงด้านล่างนะถัดมาครับเป็น Dual Cooling ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ที่เด่นๆเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับจากเทคโนโลยีของ Harvest Fresh นะครับ จากแบรนด์ของ BEKO นะครับ ตัวนี้ที่เห็นแสงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ เป็นเทคโนโลยีการจำลองการสังเคราะห์แสงนะครับ ใช้ในการถนอมอาหารนะครับ นั่นเองก็คือเรื่องของตัววิตามิน A และก็วิตามิน C นะครับ จากผักและผลไม้ทำให้สามารถนะครับ เก็บรักษาได้ยาวนานขึ้นนะครับ นั่นเอง ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ในราคาที่หมื่นต้นๆ แต่ให้เทคโนโลยีมาเกินคาดเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ลองเข้ามาดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่อยากจะแนะนำ และก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบการแจ้งเตือนด้วย ถ้าเมื่อไหร่เราเปิดตู้เย็นค้างเอาไว้นานๆ ได้ยินไหมครับ เสียง นะฮะ จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ ดังปี๊บปี๊บปี๊บ รวมถึงไฟกระพริบ นั่นหมายความว่าเราเปิดตู้เย็นไว้นานไปแล้วนะครับ ควรจะปิดได้แล้วนะครับ นั่นเองนะฮะ จุดเด่นของเขานะครับ ตัวนี้น่าใช้มาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ลองเข้ามาดูนะฮะ อ้าวแล้วครับ ปิดเรียบร้อย เป็นไงกันบ้างครับ กับการรีวิวสินค้าในวันนี้นะครับ ไม่หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน หรือใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ฝากเอาไว้กับหนึ่งแบรนด์ชั้นนำจาก BEKO นะครับ รวมถึง Power Buy ทุกสาขาก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มีหลากหลายช่องทางในการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ Facebook ของสาขาต่างๆนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ถามได้ใน Power Buy ออนไลน์ของเราก็คือเบอร์เบอร์โทรติดต่อก็คือ หนึ่งสามสองสี่ แล้วก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ของ Power Buy ด้วยเช่นกันนะครับ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท powerbuy ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็เข้าไปเลือกหาสินค้าที่ถูกใจ แล้วก็ติดต่อนะครับในเบอร์โทรต่างๆ และจะมีเรื่องของรายละเอียดนะครับ โทรติดต่อทางสาขาต่างๆได้เลย รวมถึงนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อทางสาขานี้ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะครับ สี่สองสอง ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กับสาขา ยู อาร์ ราชพฤกษ์นะครับ หรือ Power Buy Outlet นั่นเองนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ อยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับ เดินทางมาสะดวกนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ก็จะมาเจอเจอผมนะครับ มีพนักงานน้องๆนะครับ ที่คอยดูแลให้คำปรึกษานะครับ หรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวส่งท้ายกันนะครับ ก็คือในเรื่องของแบรนด์จาก BEKO นะครับ ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับอ่าแล้วก็จะมาพบเจอกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปนะครับ มาดูซิว่าผมจะมาแนะนำในส่วนของสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำนะครับ เป็นอะไรกันบ้าง เจอเจอกันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You said never let me go. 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 Focus.